สวัสดีครับเพื่อนๆที่อยู่กับบ่าวกุ้ง Channel นะครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ ตำบลเขาแล้งจังหวัดราชบุรีนะครับผมวันนี้เราจะมาเก็บภาพบรรยากาศที่ทาง สมาคมบอนไซไทย โดย ท่านนายกพิสิทธิ์นะครับผมได้นำคณะ หมู่บ้านบอนไซ ยางโทนหนองปลาไหลจังหวัดกาญจนบุรีมาดูงานที่เขาแล้งและก็ห้วยยางนะครับผม เบื้องต้นนี้ก็จะเป็นสวนของพี่ดาวเขาแล้งนะครับผม ก็จะมีสมาชิกมากันหลายท่านเลยครับมาดูงาน สวนพี่ดาวนี่มีตะโกเยอะนะครับผมนี่ครับ นี่ชาวบ้าน หมู่บ้านยางโทนหนองปลาไหลนะครับผมนี่ครับ มาดูอันนี้จะเป็นต้นเข็มเนาะ ต้นเข็มกับต้นตะโกเยอะเลยนะครับบ้านพี่ดาวเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับผม
ทะลุเข้าไปนู่นเลยบ้านนั่นแหละบ้าน
มาจากนู่นมาจากนู่น
นี่ครับ
ยายนะถอดรองเท้าแล้วเดินทะลุไปหลังบ้าน
เนี่ยมาจาก ที่นู่นนะที่ที่บ้านเข้ามาคนเดียว
เดี๋ยวก็ให้เขาเข้าห้องน้ำก่อน
นี่
ยังเข้าไม่ครบ
นี่นะครับพี่ดาวเจ้าของบ้านเจ้าของสวน
เมื่อกี้นี่แวะปั๊มเนี่ย
ไม่ลืมไม่ลืมพี่
ออกมาถึงไหนผมลงต้นไม้เสร็จพอดีเลยเนี่ย เสียช่วงนึง
ลงกันสองคนเนี้ย
นี่ครับ
มาอ้าวครับเชิญครับ
ท่านนายกสมาคมนำพามา
เดี๋ยวเราต้องไปหลายที่ครับเดี๋ยวหมดเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาเข้าห้องน้ำก่อน
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไม่หมดเดี๋ยวก็เข้า
เนาะ
ถ้าใครไปที่หลังเดี๋ยวให้ไปคันนี้
ห้องน้ำก่อน
อ่าเราจะไปไหนครับพี่แก้ว
เออรถ รถคันนี้มีมีเท้าแขนด้วย
พี่แก้วเราจะไปไหนต่อ
อ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะพาสมาชิกหมู่บ้านบอนไซนะครับไปดูบ้านลุงม่อนแล้วก็ถ้ามีเวลาเราก็จะแวะดูหลายๆบ้านที่เนี่ยอย่างบ้านพี่ดาวอย่างเงี้ย
ครับผม
สามารถสร้างมูลค่าเพิ่ม
ครับผม
จากบอนไซสามารถสร้างรายได้จากบอนไซหลักๆนะครับเดี๋ยวท่านนายกจะพา
ครับผม
ครับเดี๋ยวเรามีเทคนิคหลายๆอย่างจะ
นี่บ้านอบตดาว
ใช่ครับ เทคนิคหลายๆอย่างที่เดี๋ยวท่านอบตหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่ในวงการบอนไซเนี่ยจะช่วย
ครับผม
ส่งเสริมนะครับช่วยแนะนำสมาชิกพวกเรานะครับผม
ครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่สวนหน้า
ครับผมจะไปรอบหน้าไปเจอที่อีกสวนหนึ่ง
ครับ ครับผม
เพราะว่ามันมีหลายสวนนะครับเดี๋ยวเรายังยังยังระบุไม่ได้นะครับ
โอเคครับ
นี่คุ้มค่าลุงมอดครับลุงมอดต้นนี้ ทำมากี่ปี
ปีสิบ
นี่นี่นี่
กว่าๆแล้วครับ
สี่สิบปีกว่านะครับ คนมาให้หลายบาทมากแต่แกไม่ยอมขายยังไม่ได้ราคา
เนี่ยเนี่ย แล้ว เนี่ยผมผมเสียบเนี่ยผมเสียบติด ติดติดติดต้นหมดเลย
อันนี้คือกิ่งเขาเลยใช่ไหมพี่ลุงมอด
อ่าอ่าเสียบติดต้นหมดเลย
เออ อืม
ไม่ได้เสียบห่าง
นี่ครับสวยงามมาก สร้างมูลค่าได้จริง
มัน มันก็หาดูยากนะเราเราที่เราหวงมันก็แต่เรื่อง ไม่ไม่เคยเจอ
อืม
แล้วที่ไปดูทุกๆสวนอะให้ให้ดูแบบลักษณะ
ไม่มี
ไม่มีมีแต่ตรงต้นละมี
มี
ตรงต้นอาจจะมีแต่ลักษณะอย่างนี้ หาดูยาก
ร้านหนึ่งมันบ่อย
อืม ก็มัน
มีคนมาจีบเยอะครับ แต่
แต่ยังไม่ยังไม่ถูกใจ
ยังไม่ถูกใจ ยังไม่ยังไม่ตรงกัน
ยังไม่ตรงกันยังไม่ตรง
ยังไม่
ดีดีที่
แทบจะเป็นคนริเริ่มให้วงการบอนไซ ในราชบุรีนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดัง ท่านทำไม้หลายต้นที่ขายไปติดถ้วยพระราชทานแล้วก็รางวัลใหญ่ๆเยอะมาก ไม้ส่วนมากหลักๆออกจากที่นี่ แล้วก็เป็นคนริเริ่มไม้เกาะหิน เป็นคนริเริ่มทำไม้ตัวใหม่ๆนะครับ ให้คนในพื้นที่เนี่ยมีอาชีพ เนี่ยที่คนเนี้ยก็มาจากบอนไซใช่ไหมนี่เป็นไง
ก่อหินนี่ ก่อหินนี่ในประเทศไทยนี่ถ้าไม้เนื้อแข็งนี่
คนแรก นี่คนนี้คือต้นตำรับนี่
ในประเทศไทยนะ
ครับ แล้วมันมี
แต่แต่อย่างไอ้พวกไอ้ไกลไกลนี่
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่ต้องพูด
เนี่ยและมีไม้บางต้นที่ลุงม่อนเราเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ที่นี่ เกาะตั้งแต่ต้นเล็กๆบางทีเกาะมาแล้วอยู่กับแกมาเนี่ยสามสิบห้าปีสี่สิบปีแล้วไม่ว่าจะเป็นไม้ขามไม่ว่าจะเป็นหมากเล็กบางน้อยเนี่ยเดี๋ยวพาไปดู
พอเม็ด เกาะตั้งกับพ่อเม็ดอ่ะ
อ่า แต่พอเมตอนเนี้ยสามสิบห้าสามสิบหกปีแล้ว นี่ครับนี่คือต้นตำรับเรามาพาให้คือเนี่ยอันนี้ก็ทำหมู่บ้านบอนไซนะอยากให้มี แรงผลักดัน
ใช่
ว่ามันทำแล้วมันสามารถ สร้างรายได้ได้จริงนะครับเลี้ยงชีพได้จริง อ่าตามพวกเราตามสบายเลย นะครับใครไม่เข้าใจอะไรอยากรู้อะไรเพิ่มเติมถามได้เลยครับถามได้เลย
ไว้เวลามาถามพ่อเม็ดอะถามไว้เลย เพราะว่าน้ำมอดแกสร้างมานานจัด ก็ขายได้แน่ๆขนาดตออย่างเดียวก็ละแสนน่ะขายได้แล้วอะ
สูงเลยนะ
คือมาจากมาจากเมืองกาญกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อยากจะบอกว่าเนี่ยลองเดินดูรอบๆบ้านแล้วจะสังเกตว่าไม้ทุกต้นนะคะแกจะวางรอบๆบ้านแล้วขายได้ทุกต้นเลย
ทางหิน เขาเรียกทางหิน
ไปดูนี่มะขามหวาน อยากกินได้ด้วยนะ อ่าแล้วก็รอบๆตรงนี้ค่ะเขาจะทำรอบบ้านหมดเลยแล้วถามว่าเป็นอาชีพได้ไหม
รอบบ้านอ่ะ ต้นไหนเอาขึ้นได้แล้วค่อยเอาขึ้นมาต้นไหนขึ้นไม่ได้แล้วก็ปล่อยไว้
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่บอนไซนะอันนี้เราเอาไว้ขายเอาไว้
คือทำหมุนเวียน
นี่ตรงนี้เท่าไหร่
กินนะ
จักไง เฉพาะบ้านนะเฉพาะบ้าน
แล้วบ้านนี่ สามไร่
สามไร่ ได้เงินไปจากล้านละสิบกว่าล้านแล้วมั้ง
เออ เออ
เดินดู ตรงเนี้ยค่ะตรงไหนตรงไหน ใช่ค่ะนี่คือเป็นมะขามเพาะเม็ดแกจะตอนแกจะเพาะเม็ดแล้วแกก็จะเสียบ
ดูนายกมะขามหวานนี่ ทีแรกผมจะขุดออก เนี่ยเนี่ยต้นเนี้ย
เมื่อวานก็ไปเอากันมา
ผมว่าผมจะขุดออก
เสียบ
มันยังเล็กไง
ก็เมื่อคืนไปเอากันมาเนี่ยคืนเนี้ยเท่าไหร่อ่ะ
มันดันดันดันกันไป
เขาแจกเนี่ย
มันดัน มันดันมีลูกหวาน
มันจะเริ่มจากศูนย์
นี่เขาแจกเมื่อคืนเนี่ย
เนี่ยค่ะเพาะอย่างนี้เลย
คนละไม้
เพาะอย่างนี้เลยเพาะอย่างนี้เลยเพื่อที่จะเอาเสียบหรือไม่เสียบก็ฉีกรากหรือก็อะไร
เออต้นเล็กอ่ะ
กระช้าง กระช้างเอามาขามโยนแบงค์นี้ มะขามหวาน นี่เนี่ยต้นมีราคาหมดเลยนะ ใช่ค่ะ
นี่นะครับพี่ๆชาวบ้านที่มาดูงาน
ยืนข้างดิมันจะได้โคนมันจะได้มันจะได้เห็นโคนอ่ะ ยืนออกข้างโอ้อันนั้นก็ข้างในกู
หมู่บ้าน หนองปลาไหล มาเซลฟี่
พี่พี่น้องพี่น้องยืนมุมนี้ก็ได้
ถ่ายรูปกับต้นมะขาม หลักล้านของลุงมอดนะครับผม
เรายืนมุมเนี้ยบางบางความสวยของต้นนั้นอ่ะเออมันจะได้มันจะได้เห็นต้น
เฮ้ยคนมาจีบไปเรื่อยแต่ราคามันยังไม่ถึงไง
เข้าเข้ากันทีคนละช็อตละช็อตพอถ่ายเสร็จแล้วรีบออกเลย เดี๋ยวจะเข้าอีกช็อตนึง
นี่มะขามแคะน่าจะเสียบใช่ครับผม
นั่นมาทางแคะไง ยกลากเลยนะเนี่ยนะ
ครับผม
เราต้องดูตั้งตอนเล็กๆนะ
อืม
ขั้นตอนแล้วเนี่ยเดี๋ยวใหญ่ก็จะต้องไปแก้
ยกลาก
มันจะโตไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเขาก็ต้องใจเกาะ
ยังไงบ้างครับห้วยยางบ้านลุงมอดเคยมาไหมครับ
อืมไม่เคยมา
ไม่เคยมาครั้งแรกเนาะ
แต่เคย ไม่เคยเข้ามาข้างในแต่เคยอยู่เลยเหนือเขาแล้งไปทางโน้น
ครับผม
ปากช่องหนองหอยเนี่ย
แช่น้ำก่อนสิ <laughs> น้ำ
แต่กระถางพวกนี้เคยทำเพราะเขาจ้างไปขัด
อืม
กระถางเขาทำเอง เขาจ้างทำ
ครับตอนนี้ลุงมอดก็มา
นู่นนู่นนู่นพ่อเม็ดอะไร
นี่ครับ มาพาเดินชมสวนให้กับพี่ๆสมาชิก
แหมน้ำ
หมู่บ้านบอนไซนะครับผม
น้ำ
นี่ครับ
เนี่ย
แล้วลุงกำลังพาเดินชม
เนี่ยพ่อเม็ด เออ ทำตั้งแต่พ่อเม็ด เออ
กี่ปีแล้วลุง
เกือบสี่สิบแล้วเนี่ย
ต้นเนี้ยนะ
เออ
พี่ผมอะ
จากการเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์จริง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรุ่นเดียวกันเนี่ยไอ้ต้นนี้ก็ตั้งกับเท่าตะเกียบเนี่ยต้นนี้ ต้นนี้ไม่ใช่ตอน
ๆอันนี้ อันนี้คือ
เสียบ
เสียบเอา
เสียบดิน ทีแรกเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็น
จ้ะ
เล่นไป
ต้นละห้าพันต้นละแปดพัน มูลค่าเพิ่มมหาศาลเลย ตอนแล้วครับ ใช่ตอนแล้วลงดินไว้ พี่ครับอ่านี่นี่ อันนี้เจ้าของสวนใช่ไหม ครับพี่ครับเชิญทางนี้หน่อยเดี๋ยวก่อนแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรา มาชมบรรยากาศอีกหนึ่งส่วนนะครับผม
พี่ครับเชิญทางนี้หน่อยครับ
อันนี้เป็นสวน
นี่นี่นี่อันนี้เจ้าของสวนไม้ที่สวยของเรานี่
พี่ตู่ห้วยยางนะครับผม อันนี้ก็มีแต่บอนไซสวยๆทั้งนั้นนะครับผม
อ่านี่ครับเจ้าของสวน
ตะโกก็เยอะนะครับผมส่วนนี้เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยครับผม
นี่เดินมาจากเราหมู่บ้านบอนไซมาจากการมาดู มาดูไม้ที่สวยแล้วมาดูว่าเราจะต้องทำยังไงเป็นแนวทางครับผมเพื่อสร้างรายได้ เนี่ยจากกิ่งตอนเล็กๆเนี่ยเราตอนแล้วเอาไปลงดินไว้เนี่ยอย่างเงี้ยพอ มันโตแล้วผุดขึ้นมาก็สร้างมูลค่าได้
ไอ้ตรงนั้นท่านยังไม่
คุณมากค่ะ
ใช่เนี่ยเห็นไหมถ้าเรามีความสามารถไม้เราใหญ่ในดินเราตอนต้นใหญ่มาขายก็ยิ่งได้ราคาอีก
อยู่ในรถเช่าไปกินค่าเช่าไป
ครับผมครับ
เออ
ไม่รู้เนี่ยไม่มีใครเช่าให้แม่งเช่ามันก็จ่ายไม่จ่ายมันไม่เช่า อ๋ออันนี้มันตามตามไซส์ ที่ใครว่าดัดให้มัน แต่มาอยู่นี้มูลค่ามันเพิ่มขึ้นเลย อ่าเดินชมตามสบายเลยนะครับใครไม่เข้าใจไหนก็ถามได้
โอ้ เนี่ยเนี่ยยิ่งยิ่งที่
เนี่ยน่าเป็นร่อน เจอเพียบเลยเนี่ย
แล้วเป็นวิวยิ่งใกล้เขา
เนี่ยร่อนขายได้อีก
ร่อนเอามาปลูกต้นไม้
ดินเม็ด
เอามาแต่งหน้ากระถาง
เขาไม่มี
เป็นรายได้อีกหนึ่งทาง
เป็นดินดินเม็ด
เป็นไอ้นี่เลย
เขาเรียกดินเม็ด
ยังกะลาวาเลย
ล้านหนึ่ง
คล้ายๆดินลูกรังเอาร่อน
ล้านห้านี่ไม่ได้ถมไม่ได้อะไร ไม่ได้ถมไม่ได้อะไร
โอ้ยถ้าเกิดว่ากิ่งนี้เราตอนหลักร้อยหลักนะถ้าตอนกิ่งนี้เราก็ต้องคุยกันเป็นพันแล้วขึ้น พอตัดปุ๊บเนี่ยหลักพันแล้ว
ไซส์นี้อยู่ที่ประมาณสามร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยแล้วแต่ค่ะแล้วแต่รูปทรงแล้วแต่ความเล็กใหญ่ ถ้าสนใจหินไปได้ค่ะ
ที่ไหนครับไปที่ไหนครับ
หมู่บ้านบอนไซค่ะยางโทนหนองปลาไหล
จังหวัด
กาญจนบุรีค่ะ
โอเคชัดเจนครับ
ตอนนี้ก็เก็บไป ว่าทรัพยากรเรายังยังพอมีอยู่
วันนี้เหรอ น้ำไม่ผมไม่ได้อะไรเลยนะ
ครับเพื่อนๆที่เห็นนี่ก็เป็นต้นตะโกนะครับไม้โครงสร้างไม้ใกล้จบก็มีนะครับผมอย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็เป็นสวนป่า สวยงามมากๆนะครับเพื่อนๆนั่นนะครับจะเป็นมะขามต้นใหญ่ๆบิ๊กๆโซนนู้นก็มีนะเพื่อนๆ ที่สวนพี่ตู่บอนไซห้วยยางนะครับผมใคร มาห้วยยางก็แวะเวียน ครับก็จบไปหนึ่งกิจกรรมนะครับผมก่อนกลับก็มาถ่ายรูป ร่วมกันครับไว้เป็นที่ระลึกนะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ